มาคัส มาคัส เอาเถอะน่าตื่นเถอะ มาคัส ฮะ แอนดรูเหรอ นี่นายมาขัดฝันของฉันเลยนะ ฉันว่าฉันฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงเป็นชุดไอติมด้วยล่ะ นั่นมันไร้สาระมากเลยมาคัส นายน่ะควรคิดถึงของเล่นที่ดีที่สุด เราไปถามทอยเมเกอร์ให้เขาทำให้ดีกว่า เออ คุณทอยเมเกอร์อยู่ที่เมืองนี่เหรอ ใช่ใช่ เร็วเข้าไปกันเถอะ <laughs> ฉันไม่เห็นเขาเลย แล้วคุณทอยเมเกอร์เขาจะอยู่ไหนล่ะ นี่พวกนายเห็นทอยเมเกอร์บ้างไหม นั่นเขาอยู่นั่น โอ้ สวัสดีครับ คุณทอยเมเกอร์ โอ้ไงเด็กๆ พอมีอะไรที่ฉันจะช่วยพวกนายได้มั่งล่ะวันนี้ น้องชายและผมแค่สงสัยว่าคุณสามารถทำของเล่นที่ดีที่สุดให้พวกเราได้ไหม แน่นอนว่าฉันทำได้ เย้ ถ้ามันเป็นไปได้อะนะ คุณหมายความว่ายังไงคุณทอยเมเกอร์ ก็อย่างที่เธอเห็นแหละนั้นเด็กๆ ฉันสามารถทำให้ของเล่นกระพริบตาได้ ฉันสามารถทำให้ของเล่นเดินได้ ฉันยังทำให้มันกินได้ และยังสามารถพูดได้อีกด้วย และด้วยสิ่งนี้จะทำให้มันมีแต่สนุก สนุก สนุก แต่ของเล่นแบบนี้มันไม่สนุกอีกต่อไปแล้วล่ะ แต่ทำไมมิสเตอร์ทอยเมเกอร์ อย่างที่พวกเธอเห็นเลยล่ะเด็กๆ ความลับของการขายของเล่นก็คือทำให้มันมีชีวิตยังไงล่ะ อย่างที่เธอเห็นของเล่นฉันสามารถกระพริบตาได้แต่มันมองไม่เห็น ของเล่นฉันเดินได้แต่มันเต้นไม่ได้ ของเล่นฉันมันกินได้แต่รับรสไม่ได้ ของเล่นฉันพูดได้แต่มันร้องเพลงไม่ได้ และฉันโยนของเล่นที่ทำไม่ได้อย่างกับของเล่นพังเลยล่ะ และเชื่อฉันนะเด็กๆ ฉันลองทุกวิถีทางแล้วล่ะ แต่ว่าฉันทำมันคนเดียวไม่ได้อะโอ้บูฮูแล้วมันมีอะไรที่เราพอช่วยได้มั้งไหมครับ โอ้ใช่แน่นอน แล้วก็ทำไงอ่ะมันมี3วิธีหลักๆในการสร้างอยู่แต่ฉันไม่มีของที่จะทำมันแล้วล่ะ ซึ่งพวกเธอต้องหามันมาให้ฉัน แต่เราไม่มีตังค์เลยนะนี่พวกแกไม่อยากจะมีความสุขกันเหรอ สิ่งที่ฉันต้องการอย่างแรกก็คือเข็มและลวด โอ้ดูนั่นมาคัสนั่นลวด สงสัยจังเลยว่าข้างในมีอะไรน่ะ โอ้ดูนี่สิแอนดรูนี่คือเข็มรีบไปหา Toy Maker ดีกว่า คุณ Toy Maker เราเจอลวดและเข็มได้ล่ะสุดยอดไปเลยและตอนนี้พวกเธอต้องหาพลาสติกและก็สีมารีบๆหน่อยล่ะ คุณ Toy Maker คุณ Toy Maker เราเจอสีเจ้าไปเลยเด็กๆตอนนี้ฉันต้องการของอีกนิดหน่อยอะไรก็ได้ตามที่คุณขอเลยคุณ Toy Maker และสิ่งที่ฉันต้องการต่อไปก็คือหมาของเธอ ฮะ คุณต้องการเขาไปทำอะไรล่ะของเล่นน่ะต้องมีความสุขนะรู้ไหมมันจะไม่มีความสุขถ้าไม่มีเพื่อนนะ แต่นี่พวกแกไม่อยากมีความสุขกันเหรอ อย่างงี่เง่าไปเลยแอนดูยกบอนโซให้เขาเถอะ ใช่เยี่ยมไปเลยกลับมาอีกทีพรุ่งนี้นะเพื่อมาทำขั้นตอนสุดท้าย คุณทอยเมเกอร์ครับ พวกเรากลับมาแล้ว พวกเธอมาทันเวลาพอดีเลยล่ะ แล้วบอนโซผมล่ะ ช่างมันเถอะเด็กๆ เอาล่ะเข้ามาใกล้ๆสิ สิ่งที่ฉันต้องการจากพวกเธอก็คือเสียงของพวกเธอยังไงล่ะ หมายความว่าไงครับ ฉันอยากให้พวกเธอสองคนร้องเพลงน่ะ ของเล่นที่ว่านั่นอยู่ข้างหลังประตูนี่เอง เอาล่ะร้องตามฉันล่ะ ทำได้ดีมากเด็กๆ พวกเธอรู้ไหมว่าพวกเธอทำอะไรกันลงไปนะฮะ เด็กๆ พวกเธอทำได้ดีมาก แล้วตอนนี้มานี่สิ มานี่สิ มันอยู่บนหลังประตูนี่ไง ฉันระวังว่าพวกเธอน่ะจะชอบมันนะ